สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง Rider Mod-x Gaming นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกมชุดใหม่นะครับเป็นเกมฉบับ psp นะครับที่ชื่อที่มีชื่อว่า Dante's Inferno นะครับผม เกมนี้นะครับเป็นเกมอาอาจจะเป็นเกมสไตล์ God of War หน่อยนะครับ แต่แตกต่างกันที่เนื้อเรื่องนะครับก็จะเป็นเนื้อเรื่องในช่วงยุคสงครามครูเสดนะครับแล้วก็พระเอกของเราเนี่ยนะครับก็จะได้รับพลังพิเศษนะครับจากไอ้พวกเทพพวกอะไรนี่แหละคล้ายๆ God of War นั่นแหละครับ แต่ว่าไคลแม็กก็คือ อ่าหนุ่มนักรบครูเสดคนนี้นะครับก็จะไปเพื่อช่วยภรรยาเขา ให้พ้นจากมือเงื้อมมือของเจ้านรกครับท่านั้นเพื่อไม่เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปเล่นแล้วครับแล้วก็ลองเกมเลยนะครับผม โอเคครับก็เราจะไปที่ Start Game นะครับ อ่า แล้วก็เราจะเลือกโหมดมันจะมีโหมดยากง่ายนะครับผมเอาเลือกคลาสสิกดีกว่านะครับมันจะไม่ยากเกินไปสำหรับเรานะ ว่าจะได้เล่นแบบ cast ให้ดูเราเสพเนื้อเรื่องนะครับโอเคครับ กด select เข้าไปเลยนะครับผม เรามาดู cutscene นั้นนะครับปี หนึ่งพัน เก้าร้อย คริสตศักราชคริสคริสตศักราชนะครับ หนึ่งพัน อ่า อะไร หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ อ่ามันก็จะเล่าให้เราฟังเนาะที่มาที่ไป นะครับแน่นอนครับมันเป็นเรื่องที่แต่งแน่นอนมันไม่ใช่เรื่องจริงนี่แหละครับเป็นเรื่อง สนุกสนุกด้วยความบันเทิงนี่แหละครับ อ่า เรื่องมันก็เล่าในเรื่องของมันไปนะครับผมจะจะกดข้ามๆดูเนาะ โอเค สำหรับระบบเกมนะครับก็ไม่ต่างจาก God of War เท่าไหร่เล่นง่ายนะครับ
At the midpoint on the journey of life,
อ่าประมาณนี้นะ ครับจะเล่าถึงที่มาพระเอกนะครับเป็นนักรบครูเสดนะครับ
I found myself in a dark forest, where the clear path was lost.
อ่า อาจจะมีภาพที่ดูแล้วสยดสยองหน่อยนะ <laughs> ใน cutscene มันเนี่ยโอ้โหดูสิ อ่าเอา อะไรนะแบบ ผ้าสลักเป็นไม้กางเขนมาเย็บบนร่างกายตัวเองเนาะโอ้โหเอเสียวนะครับ อ่า ถ้าพี่น้องดูได้ก็ดูนะครับ <laughs> ผมก็เสียวๆนิดนึงนะครับ อ่านะครับแม่ นักรบเทมพลานะครับนั่นก็คือนักรบครูเสดนี่แหละ โอ้โหสยองมากเลยผมเนี่ย <laughs> อ่ามันเป็นเกมนี่แหละครับไม่ต้องไปจริงจังอะไรกับมันมากนะครับ อ่าดูเพื่อเอาความบันเทิงเฉยๆนะครับ อ่าเนื้อเนื้อเรื่องก็จะเล่านะครับก็คือ นักรบครูเสดนะครับอ่าผมไม่อยาก พูดอะไรมากมายนะเดี๋ยวมีดราม่าเนาะอันนี้มันเป็นแค่เกมเป็นเรื่องที่แต่งเนาะไม่ นะครับ เอาเล่นเอาเอาสนุกก็พอนะครับ อืม เป็นช่วงในยุคสงครามครูเสดนี่แหละครับ โอเคครับเราจะมาเล่นด้วยกันนะครับโอ้ยมาแล้ว ระบบก็เล่นง่ายๆครับเหมือน God of War เลยเนี่ยฟันฟันฟันมันเข้าไป จะมีแบบท่าท่าหลักๆนะครับมีสามเหลี่ยมอ่าโอเคมันจะบอกไว้เราไว้นะ ว่าเราใช้ท่าอะไรบ้างอย่างเงี้ย อ่าโอเค ไม่ครับพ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 ับนี่แหละโอ้โห พับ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 นี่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  เราจะอะไรนะจนกว่าจะหมดนะครับมันจะมี อ่าอะไรนะศัตรูมาเรื่อยๆนะครับ อ่าโอเคโอเค นี่โอเค เอาสนุกเอามันอย่างเดียวปุ๊บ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 นี่ นี่นี้ภาพเข้าให้นะครับ นี่ ครับ โอ้โหต้องต้องหนีมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันมาใกล้มันก็มาฟันง่าย นี่นี่นี่ นี่นะครับมาลุมเลยนะแหม skill พระเอกอยู่แล้วนะครับมามามาเอาเดี๋ยว โอเคเข้า cutscene นะครับเนื้อเรื่องต่อไป โอ้เรือมาชนเลยนะ บ้อมนะครับต้มโอ้โห เรียบร้อยครับ ทางไงต่อไงต่อเออเราลองลองอะไรนะ ลองตีพวก ของอะไรพวกนี้ อืม ตีพวกของอ่าเนี่ยมันจะมีของให้เราเก็บนะอ่าตีไปก่อนละผมอ่ะ น่าจะไม่มีอะไรนะเดี๋ยว เดี๋ยวลองกระโดด นะครับ กระโดดขึ้นไปอีกทางหนึ่งก็แล้วกัน อ่ามันให้บอกว่าให้ให้เรากดกระโดดนะครับกด X ประมาณมันมันจะมีแบบสอง step นะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะ กดสองรอบนะอ่ามันจะหมายความว่า มันจะไต่ขึ้นไปอย่างเงี้ยอ่าอย่างเงี้ยครับครับครับผม โอเคครับเข้าไปสู่ cutscene นะครับผม โหลด loading นะครับอันนี้เราจะได้เจอกับตัวอะไรนะ ได้ดูจะได้เจอกับทูตมรณะนะครับ ถ้าเราชนะได้นะกับทูตมรณะเนี้ย ก็คือเราจะได้พลังนะ อ่าเห็นไหมโดนพลาดท่าซะละโดนแทงข้างหลังซะละ
Your fate is decided.
มาแล้วครับทูตมรณะ
Everlasting damnation for your sin.
จะมาเอาตัว พระเอกไปนะครับ
But that's not possible. The bishop assured us.
ต่อรองกับทูตมรณะนะครับ ผมไม่อยากตายอะไรก็ว่าไปนะ
Soon you'll be joined by those
อ่า เห็นไหม
whose lives you have ruined,
จะมาเอาชีวิตเอาวิญญาณไป
whose souls you have damned.
นะครับพระเอกเราจะยอมซะที่ไหนล่ะเออไม่ยอมแล้วครับ
I will not let my sins damn those dear to
ต้องกลับไปหาลูกหาเมียนะ ไปหาครอบครัวนะครับเขาก็ไม่ยอมตายนะครับโกงความตายพึบนี่นี่เห็นไหมเอาทิ้งเลย
I will redeem myself.
เพื่อไม่ให้ ถูกรับดวงวิญญาณไปเนาะต้องเอาชนะ ไอ้ทูตมรณะตัวนี้ให้ได้นะครับโอ้โหสุดยอดเลยเฮ้ยมีบล็อกมีบล็อกมันบอกว่าให้กด แอล หนึ่ง บล็อก นี่ต้องชนะให้ได้นะครับเห็นขีดแดงๆไหมนั่นแหละ เนี่ยเราต้องเอาชนะให้ได้ โอ้รู้สึกว่ามันจะมี แอล อาร์ นะครับเป็นการเป็นการ อะไรนะเป็นการบลิงนะครับก็คือไปอย่างรวดเร็วอย่างเงี้ย นี่ นี่นะครับ จนกว่าเราจะชนะนะครับโอ้โหนี่โดนเต็มๆโอ้โห โอ้มันก็มีแบบของมันแรงเหมือนกันนะ โอ้ โอ้โหมีท่านะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวนี่ลบก่อนลบก่อน มันจะไม่โอ้ยโอ้โห
Face your sins, Dante.
นี่ไม่เป็นไร โอ้โห ไม่เป็นไรครับ โอ้โห โอ้โห เอาใหม่เอาใหม่นี่นะครับ นี่นะ ความสามารถของ ของไอ้หนุ่มครูเสดคนนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้เล่นด้วยนะครับอ่ามาสิโอโอเคโอ้ตายตาย เพื่อเขาให้นะครับโอ้โห เราลดเลย เฮ้ยโอ้โหโอ้โห ไม่ยอมแพ้นะครับนี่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 ต้องกระโดดนะครับกระโดดเข้าไป นี่โอ้โห มา ละมาละ
You think you can cheat death?
มาสิโอ้ นี่นะครับกดโอย้ำๆนะครับนี่นี่นะฮะต่อต้านได้นะครับคล้ายๆก๊อปบอลเลยนะ ไอ้โอ้โหโอ้คราวนี้มันลอยได้แล้วนะครับแหม skin โกงนะครับ โอ้โหทำไงเนี่ย ต้อง กระโดดย้ำๆสองรอบนะครับไม่โดนบ้างไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยโอเคโอเค นี่โดนบ้างเออเนี่ยโดนสองทีวิ่งวิ่งไปวิ่งไป เอาชนะให้ได้นะทูตสวรรค์ตรงเนี้ยไม่ใช่ทูตสวรรค์ทูตมรณะเออทูต มารับดวงวิญญาณเนี่ย โอ้ไม่เห็นจะโดนเลยแม่
Cannot win this.
นี่โดนบ้างแล้วโดนบ้างแล้วนั่นไงนะโอเค เฮ้ยปุ๊บนี่อ๋อกด R กด R พับ โอเคเราได้อาวุธมันมาแล้วนี่นะครับนี่เอาแทงมาเลย นะครับดาบนั้นคืนสนองนะครับนั่นน่ะ คราวนี้เป็นไงครับเราจะต้องฆ่ามันนะครับไอ้ทูตมรณะตนนี้ จัดไปใหญ่เสียนะครับเอาให้มันตายเอ้ยเดี๋ยวกด R กด R เออบอกให้เรากด R นะครับ
No! No! Please!
เราจะฆ่าทูตมรณะตนนี้นะครับอ่าโอเคเรียบร้อย นี่นะครับกดตามที่ มันให้เราบอกนะครับ อ๋อ ท้ายเป็นยังไงซีแง่แก่แล้วครับ ตายนะครับเราก็ได้พลัง ของทูตมรณะมาเป็นของเราด้วยนะครับ ได้อาวุธมา โอเคครับ เรื่องจบนะครับ พระเอกก็กลับบ้านนะครับที่อิตาลีนะครับ
Said our cause was holy.
แล้วก็ได้อาวุธ
Holy had nothing to do with it.
ของ ทูตมรณะมาด้วยนะโกงความตายจริงๆเลย
After three years of the cold hatred with which that savage war fed itself,
ถ้าใครฟังภาษาอังกฤษออกนะครับผมก็
I longed for the warmth of my devoted Beatrice,
ฟังได้นิดหน่อยนะ พอสามปีผ่านไป
for the chance to redeem the past,
สงครามก็จบนะครับ แล้ว ก็
to start again.
เดินทางมานะครับ เดินทางกลับบ้านนะครับ มาดูลูกดูเมียดูครอบครัวนะครับ โอเค เกิดอะไรขึ้นนะครับ โอ้ท่าทางลางไม่ดีละ โอ้ โอ้ นะครับ ถูกฆ่านะครับ ครอบครัวตายหมดนะครับ อืม นะครับ ครอบครัวตายหมด อ่ะ ต่อฝ่ายภรรยาล่ะ เป็นยังไงบ้างนะครับ ภรรยาที่รักของเขา โอ้ ต่อหน้าต่อตานะครับ โอ้ นะครับ หัวใจสลายนะครับ ภรรยาก็เสียชีวิตนะครับ อ่ะ พี่น้องถ้ายังไงอ่ะ คือว่าไอ้เกมเนี้ย cutscene มันไม่มันไม่เซ็นเซอร์นะครับ มันให้เราเห็นฉากฉากโป๊เปลือยด้วยนะ <laughs> เออ นะครับ สิบแปดบวกนะครับ ไม่ควรดูนะครับ <laughs> มีบ้างนะครับ
I told him you would come for me.
โอเค วิญญาณออกจากร่างนะครับแหม เกิดอะไรขึ้น โอ้ มีปีศาจนะครับ เจ้านรกมารับวิญญาณไปเนาะ เอ้าเดี๋ยวละ มารับวิญญาณไปนะครับ
I have to go with him, my love. I gave my word.
อ่าโดนพาไปเลยนะครับแม่ นักรบครูเสดนะครับ อย่างเขาจะยอมหรือต้องไปช่วยเมียนะครับแม่เมียโดน เอาดวงวิญญาณไปแล้วนะครับ โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ให้เราไปเนาะมันให้เรารบกันก่อนนะ เฮ้ยไม่แน่ไม่แน่ไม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 ่นะครับ โอ้ยเหมือน God of War เลย เหมือนกันเลย ครับ มาแล้วครับมาเวียงนะครับเวียงเคียวนะครับเอาอย่างมันเลย ไม่รู้ว่าเกมนี้มันจะมีระบบอ่าเขาเรียกว่าระบบ อัพอัพอาวุธหรือเปล่าเหมือน God of War เนาะสามารถอัพอาวุธได้ อันนี้คือเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเล่นไปก่อนนะ มันจะมีเดี๋ยวมันจะมีอาวุธเสริมให้เราเรื่อยๆนี่แหละครับโอเคครับ อัปเกรดอาวุธเรียบร้อยแล้วนี่ไป เราไปที่ ไปที่โบสถ์นะครับอันนี้ทางไปโบสถ์นะ เออโอเคครับ ไปโอเคครับอันนี้คือโบสถ์นะครับ อืม โอเคประตูเปิดให้เรารอเลย แต่ก่อนอื่นนะครับเราจะไปอะไรนะ ตรงเนี้ยมันจะมีระบบเพิ่มเลือดนะครับ Health ก็คือรักษานะครับ Heal ประมาณเนี้ยไม่รู้เหมือนกัน ไป มันให้เรากด R เนาะโอเคครับแล้วก็กด O ย้ำๆนะครับนั่นไง อ่ามันเพิ่มเลือดให้เรานะครับ ตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดก็คือ save นี่แหละครับ อันนี้เป็น save เก่านะเดี๋ยวผมจะแยกไว้เลยกันอันนี้อันนี้เป็น save ใหม่ อ่าเพื่อจะได้ผมจะได้ทำ playlist นะครับ มาไว้ในคลิปนะครับคลิปต่อไปได้นะครับ โอเค วิญญาณของเมียนะครับมาอยู่ตรงนี้นะครับ อืม รออะไรแล้วครับเข้าไปเลยเข้าไปช่วยเมียทันทีแล้วครับ โอ้ยโดน เจ้านรก เอาเมียไปบูชายัญซะแล้ว
Don't understand.
โอเค เรียบร้อยครับ โดน โดนส่งไปนรกแล้วนะครับ โอเค
The beast has turned me back.
พระเอกก็ได้
Help me before my palsy blades tremble.
อะไรนะเขา เรียกน่าจะเป็น skill นะครับไม้กางเขนนะครับได้ฤทธิ์ ได้ฤทธิ์อำนาจนะเดี๋ยวเอาไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยวจะเอาไปใช้
By all that is holy,
นะครับเอาไปใช้ในการ เป็น skill นะ
I vow to forsake all pleasures of the flesh
ครับเอาไว้ ปราบปีศาจนี่แหละ
till I return from this noble crusade.
อันนี้เราที่มาเนาะ
I gave myself to you because I know
เราฟัง cutscene กันสักนิดหนึ่งนะ ครับเป็น
you will be faithful to our love.
แอนิเมชันนะครับ
Mercenaries of Florentina, in payment for taking the cross to reclaim the Holy Land, your immaculate father
โอ้แต่ดู
hereby
โป๊ปนะครับเบื้องหลังโป๊ปนะครับก็คือมี
absolves you of all your sins.
ปีศาจอยู่เบื้องหลังนะครับ เป็นกลายเป็น ลัทธิบูชาซาตานปีศาจนะครับ ผมก็ พูดไปตาม สิ่งที่เนื้อเรื่องมันพูดนี่แหละ <laughs> เห็นก็รู้แล้วนะครับว่าเนื้อเรื่องคง ไม่ยากเกินเดานะครับอ่ะมาละ โอเค บอกให้กด โอ เนาะทำอะไรโอ้โอเค นี่นะครับนี่อ่าพลังไม้กางเขนนะครับโอ้โหพับพับพับ นี่นี่นี่ใช้ใช้เคียวก็ยังได้นะครับ โอ้เอาไปกินซะนี่ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนี่ ค่อยๆค่อยๆนี่ครับระวังด้วยนะครับถ้าถ้าเรามาตรงเนี้ย เอาเอาไปพลังพลังไม้กางเขนนะครับ พลังพระเจ้าอะไรก็ว่าไปโอ้ โอเคนะครับเดี๋ยวจะมี
You must save me!
ต้องระวังด้วยนะครับเดี๋ยวไอ้พวกแผ่นดินมันจะยุบนะ ผมก็อยู่เนี้ยปลอดปลอดภัยไว้ก่อน <laughs> นี่ซัดเลยซัดเลย นี่เอาเข้าไปตายไหม โอ้โหท่าทางเอางี้ไปกินแล้วครับพลังไม้กางเขนนะครับพลังพระเจ้านะครับแหม ไปไป บับพับนี่เอาไปกินรู้สึกว่าอันนี้มันจะแรงอยู่นะ skill ใช้ได้เลยนะ เพราะว่า มันแบบยังไงมันหันหน้าบนฟ้าอะไรอัตโนมัตินะครับ โอ้ยยากเหลือเกินอ่ะเอาเคียวไปกินนะเคียวเทพมรณะเนาะ นี่เอาไปกินนี่เรียบร้อยนะครับเฮ้ยยังตายไม่ตายไม่ตายไม่ตายใช่ไหม
Dante, don't give up.
นี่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 โดนเลย โอเคครับ อ่ามันมีทางให้เราไปต่อนะครับ ซึ่งว่าผมเคยเล่นแล้วนะโอ้ยตกไปตายนะครับ <laughs> ต้องระวังนะเฮ้ยนี่เกือบเกือบแล้วครับ เฮ้ยยังไงวะ โอ้ตายจะไปยังไงเนี่ย ไปไม่ได้โอ้ เอาไงอะตกไปตายแน่ๆเออเออนั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวกด R นะครับเพื่อจะเพิ่มเลือดตัวเองเนาะ ฮิวนะครับอ่ะตรงนี้ก็กด R นะครับ อ่าเขาจะสอนเรานะครับ ในการควบคุมลงไปข้างล่างอะไรอย่างเงี้ย อ่ะผมจะกด กด X ค้างเนาะ ไม่ใช่กด X กด X ไปเรื่อยๆเนี่ยย้ำๆโอเค อ่ากด X ลงเอ้ยจบลงอ่าโอเคไม่ลงสักที นะครับ แล้วก็เมียนะครับก็เรียก ผัวช่วยด้วย นี่ นี่เอาเข้าไปเอาเข้าไป นี่ นี่เอาอย่างนี้ดีกว่าง่ายดีไม่ต้องใช้เคียว เดี๋ยวไม่ไม่ โอ้ยากเหลือเกินใช้เคียวดีกว่า จะได้ฝ่าวงล้อมไปง่ายๆอย่างนี้นะโอเคประตูเปิดละรีบวิ่งนะครับ กด R แล้วก็กด O ย้ำอ่าแล้วก็ได้อันนี้ล่ะกด R พับ จะได้อะไร อ๋อ มันมันเป็น อะไรสักอย่าง เหมือน God of War เลยนะ โอ้ไม้กางเขนนะครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไป เดี๋ยวเดี๋ยว มายังมายังอ๋อเนี่ย ไปเอ้ย ไปเดี๋ยว ไปนี่นะครับ ไปนี่นะครับ มันเป็นตัวล่องหนเนาะ มันมากับไฟนะมาแล้วมาละ นี่นะครับเอาไม้เอาไม้เฮ้ย ไปนี่นะครับ ฟาดเรียบครับ มาอีกมาอีก ไฟล์ mission มันต้องมาอีกแน่ มาแล้วมาแล้ว ปั๊บไปจะนี่นะครับแล้วก็ฟันเนี่ยฮะ เดี๋ยวทางก็จะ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 ค่อยๆเปิดออกมานะครับอ่ะมายังอ่ะมาแล้วมาแล้วจะนี่นะฮะ นี่ นี่นะฮะนี่มาละ เฮ้ยนี่โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่เคลียร์ไม่เคลียร์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห กวนเรานะฮะ นี่กวนเรากวนเรากวนเราใช่ไหมกวนเราโอ้ย นี่ฮะกวนกวนเราจะ กวนเราเกินเอ้ย นี่นะโอ้ตาย นี่ โอเค อ่าโอเคทางก็เปิดเรื่อยๆนะครับ เอาใหม่เอาใหม่ โอเคเปิดแล้วล่ะ ไปไปต่อนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นอ่า เพราะว่าไอ้นี้น่าจะเอาไว้อัปเกรดนะครับ โอ้มาแล้ว อัปเกรดอาวุธอะไรประมาณนี้แหละให้มันมีมันแรงขึ้นอุ้ยอุ้ยอุ้ยผิดทางเลยวะ เฮ้ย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  นี่โอเคเอาไม้กางเขนไปกินอือไม้กางเขนไปกิน โอ้โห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 เอ้ยเอ้ย ไม่นะไม่นะไม่นะโอ้โห อย่างนี้ไม่ไหวอะเฮ้ยโอ้โห เฮ้ย นี่เอาไปกินนะครับอ่า ต้องเพิ่มเลือดแล้วนะครับอ่าโอเค ว่า อันนี้จะเป็นจุด save เนาะ อ่าเดี๋ยวผมจะ save ไอ้ตรงนี้แล้วกันนะ ยืนยัน yes โอเคเรียบร้อยนะครับ อ่ะไปต่อแล้วพี่รออะไรแล้วครับ อ่ามีจุดอ่ามีฮิลด้วยเนาะเพิ่มเลือดด้วยนะครับ ดูแล้วก็เล่นไม่ยากนะเหมือน God of of War อะไรยังไงอย่างนั้นนะครับ อ่า อ่าโอเค อ่าโอเคเอาอย่างนี้อย่างนี้ โอเคนะครับโอเคมาแล้ว เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงต่อไป อ่าเดี๋ยวเข้าไปคุยกับพ่อเฒ่าหน่อยนะ
Have pity on me, whatever you are. A lady called.
มาสอบถาม
I prayed for her to command.
เมียผมอยู่ไหนครับท่าน
Beatrice. I fear my friend has gone astray, she said.
มาสืบ นะครับ สหายอ่า
Help him, Virgil, so that he may come to me. I am Beatrice, and when I am finally before my lord, I will praise you to him.
อ่าได้ข้อมูลแล้วนะครับ
Give me strength. I will deliver her from this fate, whatever the cost.
อ่า โอเคครับอันนี้มันจะสอนเราเรื่องนี้นะเรื่องอ่าเรื่องอะไรวะ อ๋อมันเป็นโล่น้ำแข็งเนาะ โอเคครับต้องกดอะไรยังไง อันนี้มันจะบอกว่าเรา มานานะครับ แล้วก็นอกนั้นก็จะน่าจะเป็นเดี๋ยวผมไปไปเก็บก่อนไว้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ นี่นี่มานานะครับ เอาไม้กางเขนไปกินครับไม่ ไม่นะฮะนี่ไม่รำคาญเหลือเกินโอ้โหลมสกรรมเลยอะ มากันอื้อ นี่ฮะไปกินซะอ่าโอเคเฮ้ย โอ้โหมาละมาละ เอ้ยนี่ โอ้ สิ่งที่ผมจะต้องโอ้ยโอ้ยถ่ายแล้วโอ้ย โอ้โห นี่ต้อง ต้องเอาชนะให้ได้นะครับ โอ้ตายละ เดี๋ยวต้องวิ่งก่อนวิ่งก่อน วิ่งก่อน ไปบลิงนักหน่อยนะ อ่าโอเคเอ้ย เออโอ้โห นี่นะครับแล้วก็ไปแล้วโอ้โห ไปแล้วครับเนี่ยผมผมจะต้อง นี่นะครับโอ้โห ต้องสู้นะครับสู้ซะหน่อยละ เฮ้ยโอ้โห ต้อง เบี่ยงหลบนะครับ เฮ้ย ถ้าเราแบบโดนอะโดนมันจะมีเลขหมายเลขให้เราเนี่ย นี่หมายเลขให้เรานะครับโอเค ผม นี่ ขอเติมเลือดหน่อยนะครับอ่ะไป เต็มนะครับ นี่นะครับโอ๊ย เดี๋ยวเอางี้ดีกว่าไม้กางเขนมหาการนะครับ แล้วก็บิงนะครับบิงหลบนะครับ เล่นอย่างนี้ดีกว่าไม้ไม้กางเขนมหาการ นี่เล่นอย่างนี้เลย ไม่ต้องไปเหวี่ยงหลบให้มันเสียเวลานะครับ มามามา ไม้กางเขนมหาการแล้วก็เบี่ยงหลบว้าวเนี่ย ฉลาดไว้ก่อนนะครับ อ่าแล้วก็เอามานาเรานะครับ เขาจะนี่ นี่ หลบดิจิตอลนะครับ นี่เอาไปกินซะ นี่นะฮะ เออเออเออ โดนนิดหน่อยนะครับ เอาไม้กางเขนมหาการไปกินแล้วก็มึบนี่หลบนะครับมันโง่นะครับ เออ โอ้เฮ้ยจะโอ้โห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  อ่าโอเค กดให้ทันนะครับ กดให้ทันเอ้ยอ่าสามเหลี่ยมนะครับโอ้นะครับป๊าบเนี่ย ครับ ไปตายซะไอ้คนควบคุม อ่าโอ้แสดงว่าเราบังคับไอ้ตัวนี้ได้นะครับ มันบอกว่าต้องอะไรนะ ทั้งสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมสามารถที่จะโจมตีได้นะ อ่ะไอ้นี่ นี่เอาไปกินสักครับไม่เอาไปกินซาม มนุษย์กระดูกนะครับนี่ทางนี้ อ่าโอเคอ่าเรียบร้อยนะครับ โอเค เป็นยังไงต่อไป นะครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ อันนี้ นี่คือนรกนะครับ นี่ พี่เดนเต้แล้วนะครับ ไปละ ตามเมียจ๋า ผัวมาช่วยเมียแล้ว ไม่อยากให้เมียตกนรกนะครับ ก็ต้องมาช่วย ในถึงในนรกเลยนะครับ โอเคนะครับ โอเค ผมจะหยุดเกมไว้ตรงนี้นะ แล้วก็จะค่อยมาเล่นต่อใน part ที่สองนะครับ เดี๋ยวผมจะ save ก่อนนะครับเพื่อความมั่นใจนะ จะได้ย้อนมาเล่น โอเคครับ ก็อ่ะ ขอจบ part นี้นะครับ part แรกของเกม Dante นะครับ อะไรนะ Dante Forenter อะไรสักอย่างนี่แหละ อ่าอ่าผมก็ ยังไม่ค่อยจำครับเกมนี้มันมันมันชื่ออะไรนะครับ ก็หยุดเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ พี่น้องทุกท่านนะครับ ครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมช่อง Rider Mod-x Gaming นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมมาเล่นเกมนี้นะครับ Dante นะครับ Inferno นะครับ ก็เป็นเกมสไตล์ God of War อีกเกมหนึ่งที่น่าสนุกนะครับ เพื่อนๆก็ลองอ่า หลังจากที่ชม ผมเล่นแล้วเนี่ยสามารถไปหาเล่นกันได้นะ มันเป็น เกมนี้มันจะเป็นฉบับ psp นะครับ ก็ทุกท่านก็สามารถไปหาเล่นมาได้ แต่ถ้าเกิดว่า ยังไม่แน่ใจว่าจะเล่นยังไงนะครับ มาดูช่องผมก่อนก็ได้ มาดูผมเล่นก่อนก็ได้ แล้วก็ท่านจะได้มั่นใจแล้วก็ไปเล่นเกมนี้ได้ แบบสบายใจนะครับ ว่าเดินเกมยังไงผ่านยังไงนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม รับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์กดแชร์ด้วยจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปในครั้งต่อไปสำหรับ เกมเกมนี้นะครับ คลิปนี้นะครับ Dante Inferno นะครับ Inferno นะครับโอ้โห อ่านชื่อยากจริงๆนะครับ ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราติดตามกันต่อในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ